เอ่อวันนี้นะครับเอ่อท่านนายอำเภอโนนสุวรรณนะครับ มาเยี่ยมสวนลุงล้านนะครับ ก็ได้มาเก็บพุทรากับเก็บสดๆกับมือเลยนะครับ แล้วก็ได้ชิมคาต้นนะครับ อยากถามท่านนายอำเภอว่าได้ชิมพุทราของสวนลุงล้านแล้วรสชาติมันต่างกับที่อื่นยังไงครับ
ค่ะวันนี้ได้มาสวนสวนลุงล้านนะคะ ได้ไปเดินเยี่ยมชมละ แล้วก็ไปเก็บกินอยู่ที่ต้นเลยนะคะ
ครับ
ความรู้สึกแรกนะคะ หวานกรอบนะคะ แล้วก็มันจะเป็นความหวานแบบฉ่ำเหมือนความรู้สึกเหมือนเรากินน้ำอ้อยอะน้ำอ้อยสดนะคะ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ได้นะคะ ถ้าถามว่ากินลูกหนึ่งเนี่ย เนื้อเนื้อมันจะแบบเนื้อมันจะหนา เนื้อเนื้อตัวเนื้อมันนะคะ เม็ดมันนิดเดียว
เม็ดจะเล็กครับ
นะคะแต่ว่าความกรอบความฉ่ำนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบผลไม้นะคะ ก็แนะนำนะคะ กินแล้วหน้าร้อนจะหวานชื่นใจนะคะ เมื่อกี้ทางสวนเขาเก็บลูกแล้วก็เอาลูกที่เป็นแช่ตู้เย็นนะคะ
ครับ
อร่อยมากนะคะ
ครับ
ถ้าถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยทานนะคะต้องเปิดใจค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะที่พาเยี่ยมชมสวนค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ